นางกัลยากร สุขสาร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร เข้าร่วมงานการแข่งขันหุ่นยนต์ และแสดงเทคโนโลยีภาคอีสาน อีสาน Robot and Technology Fair 2022 โดยมีนายบุญเรือง เมฆฉิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานเปิดงาน และมีคณาจารย์ นักเรียน และบุคลากรที่ให้ความสนใจเข้าร่วมงานจำนวนมาก โดยนายก่อสิทธิ์ ดีวงศ์ ประธานยังสภาอุตสาหกรรมจังหวัดมุกดาหาร กล่าวว่าประเทศที่เจริญแล้ว ประชาชนจะมีความรู้ความสามารถในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับสูง จึงทำให้ประเทศเหล่านั้นสามารถเพิ่มขีดจำกัดในการแข่งขันทางเศรษฐกิจระดับโลกได้ ทั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมของเยาวชน สู่การประกอบอาชีพในอนาคต และเป็นการพัฒนาทักษะด้านต่างๆ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและการลงมือปฏิบัติงานจริง จึงเป็นที่มาของการจัดกิจกรรมในโครงการนี้ ส่วนด้านนายชัยพล เกิดวงศ์บัณฑิต ประธานยังสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และตัวแทนผู้จัดงานอีสาน Robot and Technology Fair 2022 ครั้งที่ 3 เผยว่าปัจจุบันงานพัฒนาด้านเทคโนโลยีอัจฉริยะ และเทคโนโลยีหุ่นยนต์อัตโนมัติมีความสำคัญในชีวิตประจำวัน ซึ่งเกี่ยวกับด้านการศึกษา และการก้าวเข้าสู่สายอาชีพ อีกทั้งยังเป็นการผลักดันให้การศึกษาเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีในประเทศไทย ก้าวหน้าทัดเทียมกับต่างประเทศ และในการนี้ยังสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจังหวัดมุกดาหาร จึงร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีจังหวัดมุกดาหาร พันธมิตร นักธุรกิจเพื่อความยั่งยืน พร้อมทั้งบริษัทห้างร้านในจังหวัดมุกดาหาร เห็นถึงความสำคัญในการนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์ จะเป็นตัวขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรม และเศรษฐกิจในอนาคต ซึ่งจะทำให้ท้องถิ่นและประเทศเพิ่มขีดจำกัดในการแข่งขันกับนานาประเทศในอนาคต จึงได้มีการจัดโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนในจังหวัดมุกดาหาร และพื้นที่ใกล้เคียงมีแรงบันดาลใจ และใส่ใจเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์ อีกทั้งยังสร้างอัตลักษณ์และกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดใกล้เคียง และพร้อมกันนี้ยังสัญญาว่าจะจัดงานอีสาน Robot and Technology Fair ขึ้นทุกปี และจะให้เป็นงานประจำจังหวัด โดยหวังว่าโครงการนี้จะจุดประกายความสามารถ และผลักดันเยาวชนไทยด้านเทคโนโลยีสู่นานาชาติได้ในอนาคต จากนั้นได้พาประธานในพิธีพร้อมคณะแขกผู้มีเกียรติ เข้าเยี่ยมชมบูธการแข่งขัน พร้อมรับฟังการบรรยายสาธิตกฎกติกาการแข่งขัน จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการการตัดสิน และได้ชมการแสดงหุ่นยนต์ลำเซิ้งอีสาน การแสดงการใช้เทคโนโลยีบังคับโดรน การบังคับเครื่องบินโชว์บินผาดโผน ซึ่งเป็นไฮไลท์พิเศษของงานนี้ให้ได้ชม
อาจจะไม่โดน checkpoint เพราะว่าพวกผมก็ random ไปด้วย
วันนี้การจัดงานนะครับก็อีสาน Robocon Technology Fair นะครับปี
ถ้าดูสมบูรณ์หรือเปล่า
2022 นะครับ
แต่งั้นก็ต้องมี checkpoint ด้วย
ก็ เป็นครั้งที่ 3 นะครับที่เราทำมาต่อเนื่องมา
นะครับ
3 ปีซ้อนนะครับ
ครับไม่เป็นไรก็คือถ้ายกก็คือมันเช็คเจอเนาะมันเจอก็ได้90แต่ว่าถ้าสมบูรณ์
จาก สมาคม นักธุรกิจ ที่ เน้นเรื่องความยั่งยืนนะครับกลุ่มอย่างสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและจังหวัดมุกดาหาร
ก็มันจะได้ 100 แต่ถ้าไม่สมบูรณ์ก็ได้ตามนั้น นะครับก็คือมัน random ไปหมดคร
ร่วมกับ หน่วยูงานราชการด้วยนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าสนามตรงนี้จะเป็นยังไงครับกรรมการทุกท่านก็ไม่รู้
เพื่อที่เราจะ
พวกเราจะเป็นคน
อยากจะโปรโมทในเรื่องของการฝึกทักษะเทคโนโลยีให้กับน้องๆนะครับให้
random ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นไม่มีแปลนสนาม ในที่ครูเขียนไว้ไม่มีพิมพ์เขียวนะครับฉะนั้นพวกเราจะ
เข้าสู่นโยบายของรัฐบาลก็คือนโยบาย STEM นะครับก็คือ Science Technology
ต้องช่วยกันแล้วก็ สนุกกับมันนะครับครูเชื่อว่าพวกเราตั้งใจมาแล้วก็
Energy นะครับแล้วก็ Mathematics นะครับซึ่งจะเป็น สิ่งที่เราจะสามารถที่จะ
นะครับมาเพื่อการนี้แล้วก็อยากให้เราสนุกเนาะ
นำมา ปูพื้นให้น้องๆระดับมัธยมนะครับประถมมัธยมขึ้นไปสู่ระดับปวชปวสและ
ก็หุ่นที่ทำ ที่มัน สนามล้อยางไปเสื่อมสภาพก็ปรับนิดนึงนะครับ
ปริญญาตรีได้ในเรื่องของทางด้านวิศวกรรม
ทำยังไงให้
หรือว่าทางด้านไอทีนะครับ
มันเช็คออกลำบากนะครับครูก็พยายามมันจะมีผลนะครับ
ทางด้านหุ่นยนต์อัตโนมัติเองเนี่ย จะเป็นตัวรากฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาประเทศนะครับ ก็
เปลี่ยนยางที่บีคลิก
อยากให้พวกเราช่วยกันสนับสนุนนะครับ
นะครับท่านรองวิชาบอกว่าเปลี่ยนยางบีคลิกมีคำถามไหมครับ
งาน Robocon แล้วก็เทคโนโลยีแฟร์นะครับ ครั้งถัดไปนะครับครั้งปีนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ 81 โรงเรียน
ล็อกครับล็อก เดี๋ยว วันนี้จะให้ คนละติดสนามแล้วเดี๋ยววันนี้เลยให้
นะครับแต่จริงๆแล้วสมัครมาประมาณ 100 โรงเรียนนะครับทั่วประเทศ
staff ทยอยติด
นะครับ
กาวสองหน้าไว้ด้านหลังนะครับ
เรา คิดว่าทางเราเนี่ยเราจะสมัครเราจะสนับสนุนทุกๆปี
ใช่รอบแรกกับรอบสองก็จะมีการสุ่มใหม่
นะครับ แล้วก็ให้เป็นงานประจำ
เหลือแต่ว่าก็ดูอีกครั้งหนึ่งแหละแต่ว่าถ้า
จังหวัดไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วจะพัฒนานะครับ
ยังไม่เต็ม
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนับสนุน
ก็ไม่จำเป็นนะครับ อาจจะสุ่มแค่ สลับสี
งานนี้เป็นอย่างดีครับขอบคุณมาก
จากนี้เองถึงย้ายอย่างเงี้ย
ขอบคุณทางโรบินสันไลฟ์สไตล์นะคะ ที่มอบบัตร VIP ให้กับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ
ยินดีค่ะโรบินสันยินดีสนับสนุนพื้นที่แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดที่ support ในส่วนของกระตุ้นเศรษฐกิจและสนับสนุนการศึกษา นะคะ